สวัสดีครับทุกคน อ่ะ ในตะหนึ่งครั้งก่อน บายก่อน โอเค อ่ะ บายก่อน หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ เป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับผม พ่อบิ๊กแล้วก็น้องนาริตะตื่นแต่เช้าเลยอาบน้ำด้วยนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้จะไปไหนลูก บอก FC สิ ไปประเทศอะไร ไปเกาะอะไร เกาะหยัง เกาะหยังจ้า ว้าย เกาะหยัง เกาะหยัง หืม วีแล้วก็วีอีกพี่น้อง เกาะหยังจ้า อีแม่ ตอบ FC สิ เกาะมันอะไร มัลดีฟค่ะ วันนี้เราจะไปเกาะมัลดีฟกันค่ะ เกาะในฝันของหลายๆคน แล้วก็เป็นฝันของพวกเราด้วย เดี๋ยวไปเอายางก่อนแป๊บนึงนะ เอา นั่นมายังอีเมีย คือไปหา FC คือถิ่ม FC เลยท่าน โอ้ย คือถิ่ม FC ไปหาท่าน ไป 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 ไปหา FC ไป อย่าทิ้ง FC เด้อ FC จะเหงาเลย นะ เดี๋ยวทำให้อันนี้ โอเค ไอ้ยะ เช้านี้นะครับผมขึ้นเครื่องดอนเมืองนะครับ สนามบินดอนเมือง สนามบินดอนเมืองพี่น้อง ไปหลายมื้ออยู่ 2-3 มื้อนี่แหละครับ 2-3 คืนนี่เด้อพี่น้องเด้อ กลับมาก็จะมาลุยงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเต็มประตูนะครับ กลับมาโปรโมท กลับมาลุยค่ายเพลงของเราเหมือนเดิม ในตาตื่นเต้นไหมเนาะนี่เนาะ คนจะบินต่างประเทศนี่ ตื่นเต้นอยู่บ่ลูก หรือว่าซื่อๆ ซื่อๆ บ่ เป็นไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ ฮะ เอ้ย สาวริตา สาวริตา ได้ปลุกอาบน้ำเลยพี่น้อง หันไป หันไปพุ้น หันไปกล้องตรงๆ โอเค เอาทรงอะไรครับวันเนี้ย
ทรงเหมือนพี่แนน
ทรงพี่แนน ทรงพี่แนนในตำนาน ทรงพี่แนนนะคะ
พ่อจ๋าดูที่ฝีมือหนูนี่
อะไรนะ
มือหนูอยากกางเกงพ่อ
เอ้า จะมาจกหำเด้อ ขอร้อง มาจกหำจกขาพ่อเด้อ โอเค เสร็จแล้วลูก ดูมึงก่อน สวยแล้ว เอ้า
ไม่มีใครอ่ะ มีใครอ่ะ
หวีอัน หวีพ่อนี่แหละ
ทำไมพ่อหวีอะไรอ่ะ มันเหมือนยินเบอร์เลย
มื้อนี้บ่ได้เซ็ตผมพี่น้อง ผมธรรมชาติ บ่ได้ใส่หมวก ดื่มน้ำไหมฮะ
ไม่
ดื่มน้ำนิดนึงดีกว่า กินขึ้นมา ดื่มน้ำนิดนึงค่ะ บอก FC หรือยัง อาบน้ำหรือยังคะ อาบน้ำยัง
อาบน้ำแล้วค่ะ
อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วจ้า
พ่อทำอะไรอ่ะ
กินกาแฟไง
อันนี้คืออะไร
Coffee.
ไม่ใช่
ขยับไปสิ เราไปกินกาแฟกันตอนเช้าๆ
พ่อจ๋า
จ๋าลูก
เอากล้องเอาไว้ตรงนี้แล้วต้องนั่งฝา
หนูมานั่งนี่มา
ฝาคมเลย
หนูมานั่งรอพ่อตรงนี้ นั่งข้างๆพ่อไหมนี่ หนูเอาผลไม้ไหม พ่อเอาผลไม้ให้กินเอาไหมครับ เอาส้มไหมคะ ส้มนะลูกเนาะ
เดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อค่ะ
หนูไม่กินเหรอ นิดเดียวไหม
นาริตะกินแต่น้ำมันนะคะ
น้ำมัน น้ำส้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวมันจะเปื้อนไหลไหลลงเลย
เอาทีละชิ้นได้ไหมคะ เดี๋ยวพ่อเอาทิชชู่มาให้นะคะ
อุ้ยมันมีเม็ดด้วยพ่อ
ให้พ่อออกให้ไหม หรือหนูจะออกเอง ทำเป็นไหมล่ะ ทำเป็นไหมคะลูก
ทำเป็นค่ะ
ค่ะ คนเก่ง คนเก่งทำเป็นทุกอย่างอะล่ะเจ้านะ บักส้มพี่น้อง
พ่อจ๋า มันไม่มีแล้ว
ระวังเปื้อนนะลูกนะ เบิ้ง
พ่อจ๋า หนูทำเอง
เอามือ เอามือออก จะเปื้อน
ก็ไป
ทำเปื้อนไง
พ่อจ๋า
นี่กิน กินได้
เดี๋ยวขอ
ดื่มกาแฟนะพี่น้อง กาแฟในตายังมาเสาพี่น้อง มื้อละซอง ก่อนเดินทาง อันนี้ทานแล้วนะครับ ผมดีมากเลยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย เป็นกาแฟคุมหิวพี่น้อง แล้วก็เป็นกาแฟช่วยเรื่องขับถ่ายพร้อมนะครับ ดื่มแล้วขับถ่ายดีมาก ใครขี้ไม่ออก ระบายไม่ออก อยากล้างลำไส้ อยากล้างท้องนะครับพี่น้อง ตัวนี้เลย หนึ่งกล่อง 290 บาท ตอนนี้มีโปรอยู่พอดีนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่พอดีพี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ กาแฟนาริตะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ผมสามารถคอมเมนต์ว่าสนใจนะครับ สนใจอยากสั่งซื้อนะครับ อยากได้ตัวนี้เม้นเลย หนึ่งแถมหนึ่ง 290 บาทนะครับพี่น้อง นาทีทองพี่น้อง กาแฟ หนึ่ง คุมหิว สองนะครับพี่น้อง เผาผลาญพลังงานเร่งเบิร์นนะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญกินแล้วไม่ค่อยหิวข้าว กินหนึ่งซองแล้วมันจะอิ่มมาก ถ้าเกิดกินตอนเช้าเนี่ย อาหารมื้อต่อไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยหิว มันกินได้ไม่เยอะ ไม่ได้กินได้หน่อยแห้ง เช็ดตัวนี้ลูก เช็ดตัวนี้ เออ พอกับทิชชู่มาให้
บ๊ายบาย
เอาผ้าครับ เช็ดผ้า
บ๊ายบาย
เช็ดผ้านี่ค่ะ เช็ดผ้านี่ค่ะ เช็ดปากด้วยค่ะ หนูก็กินแบบนั้นลูก
พ่อจ๋า
จ้าลูก
พ่อหนูอิ่มแล้ว
เอา อิ่มไปแท้ แอปเปิ้ลไหม
ไม่อะ
ดู ทำให้ดู
อุ๊ย มันจะแหลมพ่อ
เอา ชิมดู
พ่ออยากทำได้ไหมน่ะ
ได้ค่ะ แอปเปิ้ลวางนี้นะคะ
ค่ะ อ้าว อ้าว หนูกินเปลือกมันอ่ะ มันจะหล่นนะ
กินแล้วก็แข็งแรงลูก บางคนถามว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ ปีนี้ 24 แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ ผมอายุเต็ม 24 ตอนเดือนมิถุนาครับ มิถุนายนนี้นะครับ เต็ม 24 กาแฟหอมมาก กาแฟหอมมากพี่น้อง สั่งซื้อได้พี่น้อง ทั้งต่อต่อ หรือว่าทางเพจพี่น้อง สั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย เคี้ยว เคี้ยวลูก เคี้ยวกัดเลย กัดเลยค่ะ ไหน
ก็รู้นี่ แอปเปิ้ลหลายสุด
กินเปลือกมันเลย มันแข็งแรงดี วิตามินมันหลาย วิตามินสูง กินเปลือกวิตามินสูงลูก รอกาแฟอยู่พี่น้อง มันร้อน รอกาแฟอยู่มันร้อน ถ้าอิ่มไม่ล้างมือนะ แบบมีแฮงคอ ตอนเช้าแบบมีแฮงคอพี่น้อง หนึ่งซอง ฝากพี่น้องกาแฟของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม แบรนด์ผมเองนะครับผม ฝากกาแฟด้วยนะครับ ใครที่อยากสั่งซื้อนะ พี่น้องสามารถโทรได้
ขอนั่งด้วย
โอเค ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะครับ พี่น้องสามารถทักเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลย หรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับ พี่น้อง หนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม แล้วเจอกันที่มัลดรีฟครับ บ๊ายบายก่อน จ้า สาธุด้วย